แก้วประกายรุ้งสหชาติร่วมกับปวกเขียวค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ 2.5 คูณ 3.5 เซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอแบบใหญ่นะคะ หรือว่าทำเป็นกำไลข้อมือก็สวยค่ะ หลายท่านนะคะ คงเคยได้ยินชื่อแก้วประกายรุ้งกันมาบ้างแล้วค่ะ ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความงดงามและมากด้วยพลังสิริมงคล ซึ่งแก้วประกายรุ้งจากบ่อโป่งหลวงนะคะ ถือว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคเหนือค่ะ เพราะขึ้นชื่อเรื่องของความสวยงามของประกายรุ้ง และมีความสมบูรณ์ของเนื้อแก้วด้วยค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ ถ้านำไปกลิ้งกับแสงหรือว่าส่องกับไฟค่ะ เราจะเห็นเลยนะคะว่า มีประกายรุ้งสะท้อนออกมาให้เราเห็นชัดเจนและสวยงาม แสงของประกายรุ้งนะคะ ระยิบระยับเป็นแสงเจ็ดสีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากก็คือประกายรุ้งที่สหชาติร่วมกับปวกเขียวค่ะ และเป็นปวกเขียวที่มีสีเขียวเข้มมากๆเลยนะคะ ลอยพาดกลางอยู่กลางเม็ดเลยค่ะ และด้านบนของแก้วนะคะ ก็ยังมีกาบใสที่ลอยร่วมด้วยค่ะทำให้ได้อิทธิคุณของแก้วตระกูลกาบ แล้วก็แก้วจากตระกูลปวกเขียวค่ะ มีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าปวกเขียวเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงาม ความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองค่ะ นักสะสมบางท่านนะคะยังเชื่ออีกค่ะว่าช่วยส่งเสริมทางด้านการค้าขายทำมาค้าขึ้น เรียกลูกค้าเข้าร้านและเพิ่มโชคลาภเงินทองค่ะ และยังมีอิทธิคุณที่โดดเด่นในเรื่องของสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว มีความชุ่มเย็นครอบครัวมีแต่ความรักใคร่สามัคคี มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ และสำหรับประกายรุ้งนะคะ เปรียบเสมือนแสงแห่งบุญบารมี ช่วยเพิ่มราศีแก่ผู้ครอบครอง ช่วยป้องกันภัยอันตรายทำให้ผู้บูชามีจิตใจที่สงบเย็น และยังเป็นเครื่องรางที่ช่วยเสริมกำลังใจให้คนที่ครอบครองก้าวหน้าในชีวิตค่ะ และอีกทั้งยังเป็นแก้วที่ช่วยเปิดโอกาสดีๆ ให้โอกาสดีๆ เข้ามาหาผู้ครอบครองได้รอบทิศเลยนะคะ ถือว่าแก้วเม็ดนี้ค่ะเป็นแก้วที่สหชาติรวมตัวกันได้ลงตัวและสวยงามเปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณนะคะ เป็นแก้วแท้จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเม็ดนี้ถึงได้ความสมบูรณ์และพลังที่ผู้ศรัทธามานานนะคะ เรียกได้ว่าถ้าใครเป็นสายสะสมหรือว่าคนที่กำลังมองหาแก้วประกายรุ้งที่ครบทั้งความงามและความหมาย เม็ดนี้บอกได้เลยนะคะว่าไม่ควรพลาดค่ะ ของสวยแบบนี้นะคะไม่ได้เจอกันง่ายๆค่ะ เพราะแต่ละเม็ดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครสามารถที่จะสร้างขึ้นได้นะคะ ยิ่งเป็นแก้วประกายรุ้งที่สหชาติร่วมกับปวกเขียวแบบนี้ ยิ่งหายากและมีคุณค่ามากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจแก้วเม็ดนี้ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ แก้วประกายรุ้งสหชาติปวกเขียวจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางเม็ดนี้ งดงามคมชัดและทรงคุณค่า เหมาะทั้งสำหรับบูชาเก็บสะสม หรือมอบเป็นของขวัญล้ำค่าให้กับคนพิเศษค่ะ